ไม่เล่น FPS แล้วไม่ใช้ scroll เมาส์ เวลาเล่นเกมอะไรไม่ใช้ scroll เมาส์เลย Minecraft นี่ต้องใช้แต่ไม่ใช้ scroll เมาส์ตอนช่วงแรกๆที่ผมเข้าที่มา cast เกมนะครับ ไม่ได้ใช้ scroll เมาส์เลย ยังงงกับตัวเองว่าเอ้ยทำไมไม่ใช้ scroll เมาส์วะแปลกๆทำไม ช่างพิกลเอ้ยช่างกังวลเหลือเกินว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ใช้ scroll เมาส์วะ เราก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหม <laughs> แบบมือมาทำไมเราไม่ได้ใช้ scroll เมาส์วะ งงมากฮะตอนนั้นยังอื่นๆอยู่เลยว่าตอนเนี้ยยังอื่นอยู่เลยว่าทำไมไม่ใช้ scroll เมาส์ แปลกใจมาก เสียวมากเลย เป็นคนที่อะไรที่แบบ มากเลยเป็นคนที่ผมงงมากผมงงกับตัวเองมาก ไม่ใช้ scroll เมาส์ ซื้อเมาส์ใหม่ทำไม แต่เราก็จะพยายามใช้ scroll เมาส์แล้วกันนะครับผมนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยใช้ scroll เมาส์เลยเกม FPS มาซื้อเมาส์ใหม่มาไม่ได้ใช้ scroll เมาส์ <laughs> สนุกเลยคราวนี้ ไม่รู้ทำไมฮะผมงงกับตัวเองมากว่าทำไมไม่ใช้ scroll เมาส์ตั้งแต่ตอนที่ซื้อเมาส์ใหม่มาแปลกใจกับตัวเองมาก งงเลยแดกเลย แดกไปง่ายๆนะฮะ ไว้ ตายแล้ว ตายแล้วเขิน ตุ้มกูว่าแล้ว เจ็บเลย แบ๊ แบ๊ แบ๊แบ๊แบ๊ แบ๊แบ๊ ตายกลางอากาศรู้จักเปล่า แอร์คิวอุ้ย แอร์คิวรู้จักเปล่าแอร์คิว แอร์คิวแอร์คิวรู้จักเปล่าแอร์คิวอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อุ้ย ไม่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  รอ มันยิงไม่นี่มันนี่ไม่ได้ เจ้าเจ้า ซ้ายขวาซ้ายขวา A B A B ตามมายังตามมาทรมานไป โอ้ย กลับกัน ทรมานมันไปทรมานแล้วมันตายตายตายสักที แล้วก็ได้บัวมาฟรีๆกินดี นะฮะ แล้วดูเลื่อนฮะเหลือ3ไหมล่ะ รีบหาวัวเลยตอนนี้ อาหารก็จะหมดตามๆกันด้วย เวรแหละ เวรแล้วไง วู4อันอ้าววูครบแล้วฮะ แต่ตอนนี้ฮะผมขาดแคลนเรื่อง เสบียงอาหารมากมันหมดแล้วฮะ โว้ โอ้โห อย่า หยุด หยุด หยุดที่นี้ ไม่ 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 อย่าตามมา ไม่ แบ้ เลือดเหลือ3จะเอาอะไรเป็นรอบวะเนี่ย และโอ้โหเดินมาผิดทางจริงๆด้วย อยากได้หมูอ่ะ โอ้โห ตายแล้ว เอาไงดีวะเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย อุตส่าห์เจอไบโอมดีๆแล้วด้วย อยากได้อาหารมากฮะท่านผู้ชมตอนนี้เลือดเหลือ3แล้วฮะ บันไลแล้วฮะตอนนี้ บันไลสุดๆตอนนี้ อาหารเหลือ4ครับท่านผู้ชมฮะ ตายแล้วฮะ หมูเอ๋ย เฮ้ย เฮ้ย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  อยู่ที่นี้ อยู่ที่นี้ เดินกำลังแล้วอะ ฮึ มันตามมาแล้วมันไม่สิ้น ซอมบี้รอบรู้ มันเรียนมาจากไหนเนี่ย ตามมา โอ้โห ซอมบี้รอบรู้อัจฉริยะจริงๆ กูเสียวนะเนี่ย ขึ้นไปไม่มีอะไร โอ้ยอาหารเอ๋ยเจ้าอยู่ไหนข้าต้องการอาหารมา 2.5 แล้วท่านผู้ชม โอ้ยจะได้ตายนะไหมเนี่ย ตายแน่ๆอุ้ยบู สวรรค์สวรรค์มาแล้วมาแล้วมาแล้วสวรรค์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 ของผมมาแล้วสวรรค์ของผมมาแล้วเข้าวงก่อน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 เลยเข้าวงก่อนเลยอยากได้วงมากตอนนี้อยากได้อาหารมากทำไปแล้วขอเก็บอาหารก่อน ได้เวลากิน กินเลยฮะกินเลยแบบไม่ต้องสนอะไรแล้วผมกินเลยดีกว่า โอ้โหตรงนู้นก็มีวัว ไปฆ่าแป๊บเฮ้ยเจออะไรเจอไก่ This is a pig. กบ This is a pig. Pig. Yeah. I said yes. I am the pig. Come on. Come on, pig. Baby. Yeah, you die. Come on, pig. Yeah. Come on, pig. Yeah. Come on, pig. No. You don't turn. Yeah. You die. ยังไงก็ไม่รอด <laughs> เย้รอดตายเลย <laughs> มีความสุข <laughs> อยู่สภาพไม่ก็จะไม่มีความสุขไม่ก็จะตาย <laughs> เนี่ยนะ โอเค เก็บดอกไม้กันตรงนี้เสบียงอาหารโอ้โหสวรรค์เลย ยิ้มเลยพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งนะล่ะพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งยังไม่จบกับเพลงนี้ <laughs> ตรงนี้ก็ทำฟาร์มได้แล้วนะแต่ตอนนี้ต้องไปเอา อะไรสักอย่างนะฮะแต่ตอนนี้ฮะด้วยความหมั่นไส้ มานี่ ขอบคุณฮะ เยี่ยมกลับเลย มีโอ้เนื้อตั้ง7อันทำเสื้อได้แล้วนี่ว่า ทำเสื้อโอ้ ไม่ไปนั่นขาดจนกว่าจะถึง mission ครบ4 mission แรกคือกะไว้ว่าผมกะจะไว้ว่ากะจะทำแบบ4 mission ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาทำ mission สุดท้ายนะฮะ mission สุดท้ายที่ผมจะทำก็คือ mission หาแร่นะครับ เพราะมันยาก ขุดก่อนเลย ต้องการเยอะอยู่พอสมควรนะฮะเอาล็อกนี้กันเลย โอ้ยเมื่อกี้แบบ เปิดมา day 2อย่างสวยงามมาแบบ เสียวกันเลยนะฮะเสียวตูดเลย27 28 29 30 31 32 33 34 35แค่นี้ก่อน โอเคเดี๋ยวเราไปต้องไปตัดไม้ด้วยนะฮะ ไม่งั้นเราไม่รู้ว่าเราจะเอาอะไรสร้างบ้านดี ไปเลยค่ะวินวินโอ้ยทำไมไม่วินให้ โอเค มาขอตัดไม้หน่อยนะฮะ โอเค ตอนนี้พระอาทิตย์อยู่ตรงไหน พระอาทิตย์อะ ยังโอ้ยังนิดนี่อยู่ไงกลางวันอยู่ ก็โอเคอะ ก็โอเคก็ใช้ได้นะ ยังไม่ตาย สิ่งที่ต้องทำฮะ อุ้ย โอ้โห ได้ยินเสียงซอมบี้ สเกลด้วยผสมกัน โอ้โห ขวานแตก This ass is are broken นะฮะ โห มาภาษาอังกฤษเลยเว้ย รู้แล้วมันอยู่ไหน กลับกัน เราจะกลับไปสร้างบ้านเลยนะ ทันทีเลยนะฮะ เราจะไม่รอแล้ว คราฟเลยดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ 40 เอามา ฟึบ ฟึบ ไป กลับไปคราฟเลยดีกว่า ต้องคราฟของเยอะๆเลยนะฮะ มีต้ม โอ้ โอเค มาต่อนะฮะ เกมค้างฮะท่านผู้ชม เดี๋ยว เอาอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวนึงนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาต ตัดคลิปสักครู่นะฮะ เดี๋ยวกลับมาแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวไปเช็คไฟล์ โอเคครับ กลับมากันต่อนะฮะ ไปเช็คไฟล์มา ผลคือว่าไฟล์ไม่เสีย อย่าแป๊บนึงนะฮะ เอาไปก่อน สรุปคือไฟล์ไม่เสียนะ กังวลมากเรื่องการอัดปก การอัดอะไรสักอย่างเนี่ย พอดีว่าผมเป็นคนที่กังวลเรื่องการตัดเรื่องการตัดต่อคลิปมาก เพราะว่าไม่ใช่การตัดต่อคลิป ไฟล์นะครับ ไฟล์คลิปมันจะมีปัญหาเรื่องไฟล์เสียนะฮะ ซึ่ง มีสิทธิ์เป็นไปได้มาก นะสำหรับโปรแกรม Bandicam ของผมนะ นี่คือความเชื่อส่วนบุคคล โอ้ย เราไม่อยากเอาไม้หมดเลย อยากเอาแบบอะไรอยู่ข้างบนบ้าง อ้าว เอาโชเวล หมักง่ายมาก โอเค ต่อไป ไปขุดหิน ไปขุดโค ไม่ใช่ขุดหิน เฮ้ย ปลาเสียวอีกแล้วนะครับ เยี่ยมถึงแล้ว ง่ายๆนะ ง่ายๆ แต่ข้างบนนี่ไม่ง่ายเลยอะ <laughs> ขุดก่อนเอาได้ไหม นั่นไง คุณเลย เย่ เย่ I found the gold ไอ้ไม่ใช่ I found the gold ไม่ใช่ go โค โคนะฮะไม่ใช่ go ภาษาอังกฤษเพี้ยนมากเลยตอนนี้ ขุดต่อไป แบบไม่หยุดไม่หย่อน ว่าและมี gravel ทับจริงด้วย ตรงนี้ก็มี gravel ทับ ตรงนี้ก็มี gravel ทับ <laughs> ว่าแหละ ตรงนี้ก็มี gravel ทับ ไม่มีมั้ง ตรงนี้ก็มี gravel ทับ ไม่มีหรอก โทษ ไป ได้มา14ก้อน เยอะ เยอะนะฮะ ทำอะไรก่อน ทำอะไรก่อนเหรอ นี่เลย <laughs> โอ้โห ไม่ไหวแล้วคือทันหาด เราต้องมาคราฟ โอ้ เอาไอ้นี่มาเป็นหลังคาก่อนได้ไหม ไม่ได้สิ แต่มันก็เยอะด้วยนะ ทำเป็นหลังคาก่อนแล้วแหละ ใช้ผมคุยเรื่องแล้ว ศิลปะของเรานะฮะ เราจะเอาดินมาเป็นหลังคานะฮะ ในการเอาตัวรอด มา ดินเป็นหลังคาไปเลย มา เอาดินเป็นหลังคาไม่งั้นมันใส่ โอเค ตอนนี้ก็ได้บ้าน5คูณ5ไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ตามนั้น โอเค อุ้ย โอเค เดี๋ยว ไปแล้วครับต่อ ขอหน่อย จะไปทำเป็นทอช เดียว เสียวอยู่ จึ๊บ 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 ทำเป็นท็อชดวงวางปึ๊บ1ปึ๊บ2ปึ๊บ3 4ปั๊บปั๊บจึ๊บจึ๊บเสียวตูดอยู่ เสียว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  จึ๊บโอ้ยโอเค ตอนนี้บ้านเราฮะได้เป็นมีแสงสว่างนะส่งจ้ามาแล้ว นะครับ ซึ่งไม้ตรงนี้เราก็เก็บไปเลยครับปิดไปเลยมันใส่ เราจะเอาบ้านเป็นหลังคาหลังคาเป็นนี่ฮะ <laughs> คือเป็นอะไรที่คิดถูกมากฮะที่เราเอา <laughs> ฮ่าฮ่า เอานี่เลยเอา หลังคาเป็นดินไปเลยอะ เรารักโลกฮะโทษ <laughs> เรารักโลกฮะ ขอโทษด้วย <laughs> อินดี้เลยตอนนี้ บ้านเราจะสวยได้ก็ต้องมีดิน <laughs> แล้วถ้าเอาบนบิวมาแปะไว้ใช่เลย นี่ยิ่งกว่ารักโลก ถ้าเอ้ยผมเคยมีครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมฮะ คือท่านผู้ชม เคยไหมว่าที่เอา คือแบบ คือผมเอาจริงๆนะ พูดตรงๆเลยนะ ผมเอา คือผมไปเล่นเซิร์ฟหนึ่งมาครับ เซิร์ฟหนึ่งนี่ผมจำไม่ได้ว่าเซิร์ฟไหนนะ ไปเล่นอะไรที่โรคจิตโรคจิตมาครับเอา อะไรวะ เดี๋ยวผมมาสาธิตให้ดูเลยก่อนนะ เดี๋ยวหนึ่งนะฮะสักครู่ขอนี่ก่อน โอเค เราจะมาสาธิตให้ดูฮะ เป็นยังไงล่ะครับ อยู่ข้างบนใช่ไหมตรงนี้คือพื้นดินผมสมมติเป็นพื้นดินนะฮะ เอานี่ฮะ หมันไส้ฮะ เอาคือผมพูดจริงๆ คือเอาไม้พวกเนี้ยไปปลูกข้างบนบ้าน <laughs> แล้วตอนนั้นคือบ้านผมเป็นดินล้วนๆ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบ nice นะฮะ เดี๋ยวมีคนก็บอกว่า บ้าหรือเปล่านะครับ ขอโทษครับผมบ้าฮะ <laughs> นี่คือพูดความจริงนะฮะ ผมปลูกด้วยนู่นอันนี้แหละ เนี่ย เอา sapling มาปลูกข้างบนบ้านนี่เลยฮะ มาปลูกบนบ้านดินนะฮะ บ้านดินนะฮะ บ้านดินสมบูรณ์แบบฮะ เป็นอะไรที่สุดยอด แล้วเราก็ปลูกแล้วฮะ เรียบร้อย วางไว้ โอเค เสร็จแล้วฮะ นี่แหละฮะ บ้านดินของผม แต่ก็ดีนะ เพราะว่าจะได้ไปเอา จะได้เจาะอะไรได้ไง จะได้ไปเอาของได้ง่ายไง เราต้องมีสมองคิดบ้าง <laughs> เหมือนด่าตัวเอง <laughs> โอเค ไงเฮ้ย เดี๋ยว ต้องใช้นี่ไม่ใช่หรอวะ โอเค ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องอันนี้ <laughs>